ฟันฝืนให้เดินไปได้ความผิดหวัง ครั้งนี้ขอจำจนตาย ความผิดหวัง ครั้งนี้ขอจำไป จนตาย ขอบคุณค่ะขอบคุณเสียงปรบมือทุกท่านเลยนะคะนำบทเพลงของคุณบิวมาฝากนะคะบทเพลงช้าๆนะคะ เราฟังอีกสักเพลงค่ะเป็นซิงเกิลล่าสุดของคุณตั๊กแตนชลดาแล้วกันนะคะ เธอเคยฟังคำที่เธอเองพูดไปบ้างไหม เคยตั้งใจพูดมันบ้างไหมสักครั้ง แต่คนฟังคำนั้นของเธอ เก็บไปเพ้อเชื่อว่าจริงจัง เคยละอายสักครั้งไหมที่พูดแล้วไม่ทำ แค่อยากจะถามเธอ สักคำอะไรที่ทำให้เธอมักง่ายอย่างนั้น เธอใช้เวลาพูดคำว่ารักแค่1 นาที แต่ฉันคนนี้ใช้ทั้งชีวิตเพื่อลืมมัน เธอดับความหวังของชีวิตคนคนหนึ่งด้วยลมปากเธอเท่านั้น ถ้าเธอพูดจริงสักคำฉันคงไม่เสียใจ คำรักที่เธอพูดไม่เคยจะแปลว่ารัก สักแต่เพียงพูดเพื่อให้ได้อย่างใจ รู้ไหมคำสั้นๆของเธอ ทำให้คนหนึ่งคนแทบตายเธอพูดบ่อยแค่ไหน หรือมากมายเกินจำ แค่อยากจะถามเธอสักคำอะไรที่ทำให้เธอมักง่ายอย่างนั้น เธอใช้เวลาพูดคำว่ารักแค่1 นาที แต่ฉันคนนี้ใช้ทั้งชีวิต เพื่อลืมมัน เธอดับความหวังของชีวิตคนคนหนึ่งด้วยลมปากเธอเท่านั้น ถ้าเธอพูดจริงสักคำฉันคงไม่เสียใจ แค่อยากจะถามเธอ สักคำอะไรที่ทำให้เธอมักง่ายอย่างนั้น เธอใช้เวลาพูดคำว่ารักแค่1 นาที แต่ฉันคนนี้ใช้ทั้งชีวิต เพื่อลืมมัน เธอดับความหวังของชีวิตคนคนหนึ่ง ด้วยลมปากเธอเท่านั้น ถ้าเธอพูดจริงสักคำฉันคงไม่เสียใจ ขอบคุณค่ะ คนพูดแล้วก็ลืม แต่คนจำมันทรมาน ขอบคุณค่ะแล้วพบกันในช่วงต่อไปนะคะ
ครับผมผ่านไปครับกับศิลปินสาวในทีมงานนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตนะครับผมนะฮะ ขออนุญาตนะครับร้องเพลงนะครับงานให้เข้ากับบรรยากาศงานบวชแล้วกันนะครับผมนะฮะเพื่อ ทางท่านเจ้าภาพนะครับแนะนำเข้ามาด้วยเนาะนะครับมอบพิเศษไปยังทั้งสองนาคเลยนะครับผมนะฮะยังไงก็นั่งดื่มนั่งทานกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะฮะสำหรับแขกและผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้สนุกสนานกันแน่นอนนะครับนะฮะวันนี้ อีก2งานเพลงจะเข้าสู่ในช่วงพิธีการนะครับผมด้านบนเวทีนะครับอีกสัก2งานเพลงก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเอางานเพลงให้เข้ากับบรรยากาศงานบวชแล้วกันนะครับชิโก ลาบวชครับ
โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียที่ดีกว่า คนเห็นหน้า คงเซ็งชื่อก้องมานานโคบคนผ่านนักเลงบางเห็นโกเป็นคนเก่ง เพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม มาพบผู้ร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นลอง เราก็ต้องทำตาม ต้องเสื่อมศักดิ์ศรี โก เห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้าม ทุกยามถามข่าวเล่าลือ โกวัยรุ่น เอาผลละบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมาก บวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชว์ ว่าจิโก ล้างมือก่อนโก นั้นเป็นคนดื้อโกคือผู้ชายที่ดี บวชแล้วตอนนี้เป็นที่แน่นอน นาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันเนอที ถ้าศึกเมื่อไรโกคงได้แฟนดีเพื่อนพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวมบุญ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยครับผมนะ โก วัยรุ่นเอาผลละบุญ มาฝากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชว์ ว่าจิโก ล้างมือก่อนโก นั้นเป็นคนดื้อโกคือผู้ชายที่ดี บวชแล้วตอนนี้เป็นที่แน่นอน นาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันเนื้อที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดีเพื่อนพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวมบุญ โอเคงานเพลงนะครับที่เข้ากับบรรยากาศงานบวชที่ทางท่านเจ้าภาพเนี่ยแนะนำเข้ามานะครับเราก็จัดให้ตามคำแนะนำนะครับแล้วเมื่อสักครู่นะครับมีแนะนำงานเพลงจากพี่หนูมิเตอร์มาด้วยนะครับงานเพลงเก่าๆ
อ๋อ พี่หนู
ใช่ครับอาจารย์
ครับอ๋อ
หนูมิเตอร์งานเพลงไล่อ้อยคอยรักนะครับจำได้หรือเปล่าครับ ไล่อ้อยคอยรักต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่นานมากแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
เราก็
ลืมไปแล้ว
พอได้ไหมครับอาจารย์
ลืมไปแล้วครับ
ลืมไปแล้วเนาะ
ครับ
เอางี้เดี๋ยวจัดงานเพลงแทนละกันเพราะว่าเดี๋ยวอีกหนึ่งงานเพลงเนี่ยนะครับจะเข้าสู่ในช่วงพิธีการนะครับสำคัญสำคัญด้านบนเวทีกันเนาะแล้วก็จะได้พบกับ ท่านพ่อนาคทั้งสองท่านด้วยนะครับเดี๋ยวอีกหนึ่งงานเพลงแล้วกันจากคุณดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงินแล้วก็พี่สอนสินชัยนะครับนำมาฝากทุกๆท่านกันนะครับผมนะฮะ วันนี้ขอบคุณทีมงาน TSS-SOUND ด้วยนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติกับพวกเราวงมหาหิงค์นะครับได้มา ถือว่าร่วม สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันกับทางท่านเจ้าภาพนะครับยังไงวันนี้ทีมงานขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับทางท่านเจ้าภาพนะฮะที่ บุตรชายได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสนะครับยังไงทีมงานก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันนะครับ มื้อเศร้าบ้านเฮาสิมีงานสู่ขวัญกินดองแฟนลาคนเจ้าแพงปานตา สิแต่งงานแล้ว
ให้เจ้าลืมเขาดาน้องสาวบ้านเจ้าบ่าวเขากลางเต้นแล้ว คนถูกสองแซวแซว เลยโทรมา บอก เฮามันถูกบ่ พี่ เขาจังย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทให้เขา เท่าใด บ่เป็นผล น้องบ่ดี มองได้
ไม่สูงจัง
เขาจังบ่รู้ตนจังก้าวข้ามหัวใจคนจริงใจ
ให้เหตุใจสาลาคมตานอนให้หลับอย่าขึ้นหอดภาพเขาจับ พา ควัน ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ให้เขาได้เพียได้ฝัน กันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจึงบ่ได้เคียงบ่า กับเขา มือเศร้าตอนเขานั้นปลอดภัยฝากไอ้ไปเส้นหูเจ้าบ่าว
ไม่สูงจัง
ซอยบอกเขา เบาๆไปถอนคำสา บาน คุณเอจะคุกเข่าร้องเพลงทำไมคะ
ได้แค่นี้
อ๋อเหรอ <laughs> ขอบคุณรางวัลน้ำใจกันแล้วกันนะคะ
ไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวจบงานเพลงนี้คงจะเข้าสู่ในช่วงพิธีการนะครับผม วันนี้อยู่กันเจ้าภาพบอกว่าอยู่ประมาณ 2:00 เลยว่างั้น
ไหว